สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม mt siegheart แล้วก็ SimCity กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงการอัปเดต patch ครั้งใหม่ของ SimCity นั่นเอง patch ครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ 3 อย่างที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะ ผมคิดว่าชัดเจนพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม ทางด้านเว็บเขาบอกมา 3 อย่างนั่นแหละ มันก็เลยชัดเจนโอเคมาที่อันแรกเลยนะครับ อันแรกเขาบอกว่า SimCity จะฉลาดมากขึ้นนั่นเอง ไม่ใช่ SimCity Simoleon เอ้ย ชาวซิมของเรานะครับ จะฉลาดมากขึ้นนั่นเองในการเลือกใช้เส้นทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกลับรถ การเลี้ยวหรืออะไรก็ตามแต่มันจะฉลาดมากขึ้น เขาบอกมาอย่างนี้นะครับ มันจะ smart มากขึ้น เลือกทางเดินที่ฉลาดมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ถัดมาที่เห็นกันชัดเจนอย่างชัดเจนเลยจริงๆ ก็คืออันนี้นะครับ มาที่City Specialization นะครับ แล้วก็ Culture นั่นเอง มาที่Worship เอ้ย Worship ถูกละ Worship น่าจะอ่านว่า worship นะครับ ซึ่งแปลว่าการนมัสการนั่นเอง อันนี้ครับ House of Worship นะครับผม หรือว่า บ้านแห่งการนมัสการ บ้านแห่งการบูชา บ้านแห่งการสักการะ หรือถ้าแปลภาษาง่ายๆนะครับ มันก็คือ สถานที่ปฏิบัติธรรม มั้ง ไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่าเรียกรวมๆว่าอะไร แต่ก็ประมาณนั้นครับ วัดนั่นเองนะครับ อันนี้ church ก็โบสถ์นะครับ เป็นของศาสนาคริสต์นั่นเอง ถัดมาอ่านว่า mosque mosque ป่าวะ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะ แต่นั้นจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มัสยิดปะของชาวอิสลามอะครับ อันนี้เป็น Modern Temple เป็นวัดสมัยใหม่ มีรูปซิมเรียบร้อยอันนี้จะเป็นที่เขาคิดขึ้นมาเอง คิดว่า แล้วก็อันนี้เป็นวัดสไตล์ พุทธนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือน่าจะเป็นวัดญี่ปุ่นนะ หรือวัดจีนสักอย่างนะครับผมWorship หรือว่าบ้านแห่งการนมัสการหรือว่าวัดพวกนี้มีประโยชน์อะไรนะครับผมเขาบอกว่า มันจะมอบความชอบธรรมให้แก่สังคมมากขึ้น คือ ไม่ใช่มอบความชอบธรรมให้แก่สังคม คือทำให้ชาวซิมมีความชอบธรรมหรือความคิดที่เป็นธรรมะธรรมโมมากขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็คือผมเดาว่าอาจจะลดในเรื่องของ การก่อการร้าย พวก crime พวกอะไรพวกเนี้ย พวกคดี พวกโจรปล้นอะไรเงี้ย ให้น้อยลงนั่นเองนะครับ ถัดมา อ๋อ ลืมบอกไปที่เห็นผมมีเงินล้านหนึ่งกับเมืองที่ไม่มีเลย ผมเล่นอยู่ในโหมด sandbox นะครับ จะเห็นว่ามันปลดล็อกทุกอย่างแล้วนะฮะ อีกอันนึงถัดมาที่เห็นโหอภิมหาชัดเจนกันเลยนะครับ ก็คือการสร้างถนนนั่นเอง การสร้างถนนใน SimCity อันนี้มีอะไรใหม่นะ สังเกตว่าสมมติว่าผมสร้างถนนตรงธรรมดานี่ ก็ไม่มีอะไรนะครับผม เดี๋ยวเรามาสร้างกันข้างบนดีกว่า สร้างกันข้างบนเลย เดี๋ยวทางนี้ เงินเนื่องจากเงินมีไม่จำกัดนะครับ เราก็จะมาสร้างกันซื่อๆแบบนี้แหละ โอเค สุดเลยแล้วกัน นี่ครับ มีอะไรใหม่ เดี๋ยวผมตีบล็อกขึ้นมาก่อน เพื่อ สร้างความ สวยงามให้กับบ้านเมือง 1 2 ช่อง ไม่ได้ต้อง3มันจะเอา3อ่ะ อันนี้ผมตั้งเส้นตรงมาก่อน ชึบ ก่อนนี้นิดนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค มา ชึบ การสร้างถนนมีอะไรมาใหม่นะครับการสร้างถนนสำหรับซิม part นี้นะครับ SimCity part นี้ก็คือการสร้างถนนที่เรียกว่าเป็นสุดยอดถนนนั่นเองเฮ้ยเดี๋ยวนะผมสร้าง6x6ทำไมผมสร้างแค่ 4x4 พอละ แค่นี้พอ สร้างถนนที่ว่าเป็นอย่างนี้เองนะครับผมเดี๋ยวโอเค นี่เราสามารถสร้าง สะพานได้แล้วนั่นเองนะฮะ ทำไมสร้างไม่ได้ตัดแบบนี้ไม่ได้เหรอโอเคตัดตรงนี้แล้วกัน สร้างสะพานได้แล้ว นะครับสะพานลอยอันนี้สะพานนี้มีประโยชน์อะไรสะพานอันนี้มีประโยชน์ลงที่การควบคุมการจราจรนั่นเองนะครับผมถ้าใครเคยเล่นจะนึกออกเลยว่าสะพานนี้มีประโยชน์ยังไงนะแล้วก็แน่นอนครับ มันสามารถสร้าง ทางใต้ดินได้แล้วนะครับผมเยี่ยมมาก ประโยชน์ของ2สิ่ง3สิ่งนี้นะครับของการสร้างสะพานหรือว่าการสร้างทางใต้ดินก็คือการปรับปรุงระบบการขนส่งหรือว่าการขับรถซิมในเมืองนั่นเองอย่างเช่นถ้าผมมีสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วถ้าเมื่อก่อนผมก็จะ ตัดชึบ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 มันก็จะเกิดแยกหลายๆแยกนะครับซึ่งจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะรถติดมากขึ้นนั่นเองสมมติว่าผมตัดอันเนี้ย ปุ๊บกับตัดอันนี้ สังเกตว่าจะมีแยกเพิ่มขึ้นนะครับถึง 3-4 แยกตรงเนี้ย1 2เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็มีตัดตรงนี้อีกผมสร้างเป็นตารางมาเลยแล้วกัน มันจะทำให้ นะครับผมถ้าผมสร้างเป็นตารางแบบเนี้ย จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีสี่แยกตั้ง4อันนะครับผมแล้วมันจะส่งผลต่อการขับรถหรือว่าการสัญจรภายในเมืองนั่นเองในแผ่นนี้มีอะไรดีขึ้นแผ่นนี้เราสามารถสร้างทางแยกให้มันหายไปนั่นเองนะครับผม โดยการที่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ทั้งหลายๆแบบไม่ต้องโชว์หลายแบบหรอก <coughs> ขออภัยครับนี่เราสามารถสร้างอย่างนี้ได้ชึบนะครับแล้วก็ ยกมันสูงขึ้นนะครับกลายเป็นสะพาน ตรงนี้ก็จะไม่เกิดแยกขึ้นมานะครับผมเช่นเดียวกันสมมติตรงนี้เราจะตัดตรงนี้เราสามารถกดลงต่ำให้เป็นอุโมงค์ได้นะฮะ มันก็จะไม่เกิดแยกขึ้นมาแถมยังมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นี่ แต่ว่ามันทางสามารถตัดกันได้นะครับอย่างนี้ผมไม่ได้ตัดนะ โอเคอย่างนี้แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะทางอุโมงค์2อันแล้วก็ถนนสูง1อันไม่เอาเราจะเอาถนนสูงออกให้กลายเป็นถนนสูง2อัน นะครับ เดี๋ยว โอเค นี่ก็คือเป็นประโยชน์ของ part ใหม่นั่นเอง เราสามารถ create การจราจรได้มากขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยปุ๊บรถสามารถวิ่งข้ามไปข้ามมาได้นะฮะใครจะไปตรงไหนบวกกับที่เขาบอกว่าการขับรถของ SimCity จะฉลาดมากขึ้นไม่ใช่ SimCity ชาวซิมจะฉลาดมากขึ้นมันก็จะทำให้ รถเนี่ยมันสามารถ flow ได้มากขึ้นหรือว่าวิ่งได้ไปหลายๆทิศทางมากขึ้นนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับ patch ใหม่ที่มาในครั้งนี้นะฮะ ที่เห็นชัดเจนก็จะมีประมาณ 3 อย่างเท่านี้ หรือว่ามันอัพมาแค่ 3 อย่างวะ น่าจะอัพมาแค่ 3 อย่าง แล้วก็ถนนที่ยกสูงขึ้นอะไรเงี้ยเราไม่สามารถวางถนน โทษ วางบ้านบนถนนเส้นนั้นๆได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถวางตามขอบพวกนี้ได้นั่นเอง นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการพัฒนาในการสร้างเมืองใหม่นั่นเองนะฮะ ซึ่งถนนพวกนี้สามารถ วางตัดกันได้อะถ้าสมมุติว่าใคร create ได้สามารถตัดเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกจันได้อะอย่างเงี้ย ชึบ ตึ๊บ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  สามารถตัดเป็นดอกจันแบบนี้ได้ สร้างความเหลื่อมล้ำความสูงความต่ำว่ากันไปนะครับ แล้วก็เนี่ยตัดออกมาเป็นรูปแบบประมาณนี้ได้ เห็นนะ มันก็จะเป็นเทคนิคในการสร้างแบบใหม่มากขึ้นนะครับทำให้ไอเดีย create ในการ สร้างเมืองของเรา มากขึ้น เล่นได้หลายแบบมากขึ้น แล้วก็สามารถ ทำจัดการสัญจรกับจัดการจราจรได้ดีมากขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้นะครับสำหรับ SimCity Part ใหม่ patch ใหม่ ไม่ใช่ part ใหม่นะฮะ ก็มีประโยชน์นะอ๋อใช่ใช่ใช่ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้เอ่ยถึง ขออนุญาตสักครู่วางบ้านกัน ชึบชึบชึบวางมันมั่วๆนี่แหละ อีกอันหนึ่งครับจะเพิ่มความร่มรื่นให้แก่เมืองนั่นเอง เรามาที่ park กันเลยนะครับผม แล้วก็ไปที่ Nature นะฮะ จะมีอันนี้นั่นเอง การวาง ต้นไม้ บนถนนนั่นเองครับ นี่ มันก็จะมีต้นไม้หลายแบบนะฮะ สามารถวางอย่างนี้ได้ ชึบ นี่คือต้นไม้ที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะมีต้นไม้ต้นเล็ก ก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราอยากวางต้นไม้ยังไง นี่ไม้ใหญ่ไม้เล็ก ซึ่งต้นไม้ก็ ส่งผลให้ชาวเมืองมีความสุขเพิ่มเล็กน้อย แล้วก็ไม่น่าจะส่งนะ หรือว่าไม่ส่งไม่ส่งนะครับ ในเรื่องของป่าไม่ส่งผลถึงความสุขกับประชาชน แต่ส่งผลถึงพวกมลพิษต่างๆนะครับ มันจะลดมลพิษต่างๆได้นั่นเอง วางได้ create พื้นที่ป่านะครับ โอเคนะฮะสำหรับ part 7.0 ก็จะมีมาใหม่ประมาณนี้นะครับกับ SimCity นะครับผม แล้วก็ยังไงเดี๋ยวพบกัน part หน้ากับเมืองอื่นๆนะฮะ แล้วก็ ว่าไงว่าตามกัน <laughs> พบกันใหม่ part หน้านะครับกับผม mt siegheart แล้วก็ SimCity นะครับผมก็จะมาสร้างเมืองกันให้ดูอีกรอบ แก้ไขปัญหารถติด กับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นทางใหม่นะครับผมถนนใหม่ การตัดถนนแบบใหม่ สามารถ create ขึ้นมาใหม่ได้นั่นเองนะครับผมได้ง่ายพบกัน part หน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการแนะนำการอัปเดต 7.0 ของ patch ใหม่ของ SimCity เพียงเท่านี้ครับยังไงพบกัน part หน้ากับผม mt siegheart แล้วก็ SimCity นะครับผม สวัสดีครับ